สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเหรียญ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 หนึ่งนะก็คือตัวเหรียญตัว Bitkub นะพอดี ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะการลงทุนในเหรียญตัว Bitkub นะหรือตัว KUB นะครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวน เพื่อนมาด้วยนะชื่อโป้งครับสวัสดีครับโป้งครับ
ครับสวัสดีครับคุณตั้มครับ
สวัสดีครับก็โป้งก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนป.ตรีนะพอดีโป้งเองเนี่ยผม ได้คุยกับโป้งเพราะว่าโป้งไปเจอ คลิปคลิปหนึ่งของผมนะที่พูดถึงเรื่องการฝากตัว Stablecoin นะซึ่งโป้งเนี่ยได้ ลงทุนในตัวเหรียญ Bitkub นะเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วนะครับผมฟังแล้วก็ น่าสนใจดีนะแล้วก็ทางโป้งเองพอดีไปเจอคลิปผมที่พูดถึงเรื่องตัว Stablecoin นะก็เลยมีไอเดียว่า จะขายตัว Bitkub นะแล้วก็ จะขายจะขายตัว Bitkub ออกมาเป็น Stablecoin แล้วก็จะเอาไปฝากในตัว DeFi แล้วก็พวก CeFi ต่างๆนะก็เลยได้โทรมาคุยกันนะแล้วก็ได้แนะนำไปนะว่าควรจะไปฝากในในใน DeFi แล้วก็ตัว CeFi ตัวไหนบ้างนะตัว Bitkub เองทุกคนก็น่าจะทราบกันกันดีอยู่แล้วนะก็เป็น coin ตัวหนึ่งนะครับของ Ecosystem ของตัว Bitkub Chain นะก็เป็น coin ที่ใช้ใน ใน Ecosystem ของตัว Bitkub Chain ก็ก็เป็น coin ของคนไทยนะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะ ให้โป้งลองมาแชร์ประสบการณ์นิดหน่อยนะผมฟังแล้วก็น่าสนใจนะครับเผื่อจะเป็น ไอเดียนะครับให้กับ คนอื่นๆนะที่อยากจะลงทุนในตัว ตัว coin ตัว KUB หรือว่าตัวอื่นๆด้วยนะ โป้งอยากจะถามโป้งหน่อยว่า ซื้อตัว เริ่มซื้อตัว Bitkub เนี่ยตอนไหนแล้วก็ไปรู้จักตัว Bitkub ยังไงบ้างครับ
ครับคุณตั้มครับคือจริงๆแล้วนะครับก็คือ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือ เมียครับเมีย เมียเป็นคนอ่าบังคับให้ สมัคร ตัว เว็บเทรดนะครับตัว Exchange ของ Bitkub
อืม
ของ นางก็นางก็ส่งลิงก์มาให้ผมผมก็สมัครไป
ครับ
แล้วพอวันเอ่อ เปิดตัวของเหรียญครับ นางก็บอกให้ผมไปซื้อไว้แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อเยอะครับผมก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากเพราะว่าช่วงนั้นผมเอ่อ อยู่ในตลาดของไอ้ Forex อยู่ครับ
อืมอืม
แล้วเอ่อ ผ่านมา สักประมาณเกือบเดือนอย่างเงี้ยครับ ผมก็เริ่มศึกษาว่า Bitkub เนี่ย มัน เครื่องมือต่างๆมันเนี่ยมันทำยังไง แล้วก็ผมผมก็เริ่มไปศึกษาดูคลิป ของคุณท็อป นะครับคุณท็อปจิรายุสนะครับ
อืม
ไปดูว่าเขาพูดย้อนหลังว่ายังไงยังไงยังไง ผมก็เลยมองเห็น อ่า คล้ายๆแบบ มีความมั่นใจอะครับมั่นใจในในตัวเหรียญเหรียญครับ
อืม อืม
ผมก็ตัดสินใจ เอ่อ ถอยห่างออกจากวงการ Forex เพราะว่าผมเล่น Forex มาค่อนข้าง ค่อนข้างหลายปีแล้วครับประมาณเจ็ดแปดปีแล้วก็ไม่ไม่
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จครับ
อ่ะ
ก็ ก็มีความกังวลหลายๆเรื่อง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 อะไรต่างๆแต่พอมา รู้ว่า อ๋อ ใน Bitkub มันปีเป็น Exchange แบบนี้แล้วมันสามารถ โอนเหรียญได้ซึ่งมันตรง concept กับของผมคือผมต้องการลงทุนในแบบแบบระยะยาวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมรู้คือ เวลาเราถือเหรียญไปอะครับก็คือ เราถ้าเรารู้พื้นฐานเหรียญ ว่าเหรียญตัวเนี้ย มันมีพื้นฐานที่ดีแล้วเรา
อืม
สามารถถือระยะยาวได้แบบเราแบบไม่ได้เอาเงินร้อนมาลงเราเอาเงินเย็นที่เรามีอยู่มาลงอย่างเงี้ยครับผมก็เลย เริ่มทยอยเอาเงินออกจาก Forex มาลงทุนในตัว Bitkub ในคริปโตครับ
อืม
โดยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ศึกษาเหรียญเหรียญอื่นเลยนะครับผมก็ดูแต่เหรียญ KUB อย่างเดียว
อืม
ตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทยี่สิบ สามสิบบาทครับ
ก็น่าจะประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะประมาณช่วงปลายปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่เริ่มเข้ามาซื้อ
ผมก็ ครับ
ครับ
ครับครับผมผมตอนนั้นผมก็มองว่ามันมันเหมือนกับเป็นอ่า ราคามันไม่ได้ขึ้นวือหวาผมมองว่ามันเป็นแบบ เอ่อคล้ายๆ stable coin ตัวหนึ่ง ผมก็ทยอย ดี ซี เอ ซื้อทุกๆวันศุกร์อะครับทุกทุกๆทุกๆสัปดาห์ ทยอย ดี ซี เอ มาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจราคาว่ามันจะขึ้นจะลง ผมก็ทยอยฝากมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น mindset ว่า เอ่ออีกสามปีห้าปีผมก็ ถึงจะมาดูว่า เอ่อ เหรียญ KUB เนี่ยมันจะโตได้ขนาดไหนตาม แนวทางวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เขา อ่าทำคลิปไว้อะไรอย่างเงี้ยครับลอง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 ไปหาดูย้อนหลังได้ครับในใน ใน YouTube คราวเนี้ย มันมามีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง คืออยู่ดีๆอ่าคือพอดีมีรุ่นน้องที่ ที่มออุบลนะครับรุ่นน้องของแฟนที่เป็นเภสัช เขาทำทำเอ่อเพจ เกี่ยวกับไอ การลงทุนเอ่อขอเอ่ยเป็นเพจเอ่อ Money Hero ครับมันเด้งเตือนขึ้นมา ผมก็เลยเข้าไปอ่านคลิปว่าอ่า
อืม
Bitkub อ่ะมีโปรเจกต์ มีโปรเจกต์ให้ ล็อกเหรียญ ล็อกเหรียญแล้วก็ มันก็จะมีแพ็กเกจออกมาว่าล็อกสามเดือน ล็อกสี่เดือน
อืม
ล็อกอ่าหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับได้ ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าล็อกหนึ่งปีเนี่ยจะประมาณตีเป็นเลขกลมๆประมาณยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับต่อปี แล้วตอนนั้นผมมองว่าเหรียญครับอ่ะมัน มันสวิงค่อนข้างที่จะไม่ไม่เยอะ ก็คือมันจะอยู่แถวแถวเอ่อตอนนั้นอยู่แถวแถวยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบาทอะครับสวิงอยู่อยู่แถวแถวนั้นแหละ
อืม อืม
ผมก็มองว่าอีกปีหนึ่งมันก็น่าจะอยู่แถวแถวนี้ หรืออาจจะสามสิบ ผมผมคิดว่ามัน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 จะ stable อยู่
อืม
ครับ
คือโป้ง
แต่ส่วนดีที่ครับ
โป้งโป้งเริ่มล็อกตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ปะก็คือเริ่มเอาเหรียญเข้าไปล็อกแล้วก็ได้ผลตอบแทนประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือแต่ผมผมทำเป็นสองสองช่วง ผมล็อกสี่เดือน แล้วก็ล็อกอ่า หนึ่งปีครับ ล็อกสี่เดือนนี่เป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ หนึ่งปีเป็นเงินที่ ก็เป็นเงินก้อนที่เยอะเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าเรามองว่าคือเราเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับ เราคิดแต่ว่า คือหนึ่งปีเนี่ยได้ดอกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับ ผมผมผมไม่คิดผมผมผมไม่ได้คิดว่าเหรียญมันจะ
อืมอืม
เด้งขึ้นมาเยอะอะไรแบบ เร็วขขนาดนี้อะครับ ครับ
อืม เพราะว่าต้องต้องบอกทุกคนว่าผม
ครับ
เอ่อกำไรที่โป้งได้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่าเอ่อได้ค่อนข้างเยอะนะประมาณ สิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งถ้าเท่าที่เช็คเนี่ยก็ถ้าซื้อ Bitcoin นะตอนมูลตอนที่มูลค่า Bitcoin ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เกือบสิบ Bitcoin อยู่เหมือนกัน ก็ก็เลยให้โป้งลองมาแชร์ให้ฟังตอนนี้โป้งขายหมดหรือยังนะตัวครับหรือว่ายังยังมีถือไว้อยู่หรือขายออกมาเป็น
ก็
stable coin หมดแล้ว
ก็ยังถือไว้อยู่ครับถือถือถือไว้อยู่ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ ทยอย ขายออกไปเป็นเอ่อตัวที่ ไปดูคลิปของคุณตั้มอะครับ ตัว stable coin ไปไอ้พวก
อืม
ฝากเข้าเอ่ออัง Anchor Protocol อะไรพวกเนี้ยครับพวก เซลเซียสพวกคริปโต .com
อืมอืม
กระจายกระจายฝากไปแล้วก็ บางบางส่วนก็แบ่ง แบ่งออกมาไปถือพวก Ethereum พวก ADA ไว้กระจายกระจายกันออกไปอะครับแต่เหรียญครับก็ยังก็ก็ยังถือไว้อยู่ครับก็ยังไม่ได้ อะไรยังไม่ได้แบบ เพราะว่าเป้าหมายของผมคือผมไม่ได้มองแค่ว่า อ่าปีนี้อย่างเงี้ยครับคือเป้าหมายของผมคือสามอีกสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าครับ
อืม อืมอืม
ว่า มันจะเจริญเติบโตแบบ ยังไงผมผมต้องการเห็นแบบตรงนั้นมากกว่าผมผมก็เลยไม่ ไม่ค่อยตื่นเต้นในการเห็นกราฟเห็นอะไรเพราะว่าอย่างในมือถือเนี่ยผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ลงแอปอะครับผมไม่มีแอป
อืม
Bitkub ครับ ผมถึงเวลาผม
<chuckles>
<laughs> พอ พอพอพอถึงเวลาผมก็ ดี ซี เอ ผมก็พอถึงวันศุกร์ปุ๊บผมก็เปิดคอมแล้วก็ฝากเงินแค่นั้นครับ
อ่า
หน้าหน้าที่หน้าที่ของผม แล้วผมก็อยู่ในกลุ่ม Facebook ของกลุ่ม Bitkub Academy Bitkub Coin ผมก็พอรู้ข่าวสารจากเพื่อนๆในกลุ่ม แต่ว่าในมือถือผมไม่อยากลงแอปเพราะว่าผมไม่อยากดู
อืม
ผมไม่ชอบแบบเทรดผมไม่ชอบดูกราฟอะครับ แต่ผมชอบแบบ ชอบโฮนชอบถือระยะยาวอะไรลงทุนระยะยาวเนี่ยครับครับ
อืมชอบเท่าที่ฟังโป้งดูคือชอบเอ่อดูพื้นฐานอะนะแล้วก็ดู leader ดูเจ้าของโปรเจกต์อย่างอย่างที่โป้งบอกคือก็ไปติดตามอัปเดตที่คุณท็อปจิรายุสเขาออกมาอัปเดตเรื่อยๆว่าทิศทาง Bitkub จะเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เชื่อมั่นใน ในผู้บริหารของของ Bitkub ก็ก็เลยถือยาวตรงนั้นมาเรื่อย
ครับ
ๆเพราะว่าจริงๆอ่าโป้ง
จน ครับ
ต่อเลยฮะ
มีมีช่วงหนึ่งครับช่วงนั้นราคามันยังไม่เด้งมาก ช่วงนั้นรู้สึกจากสามสิบบาทเนี่ย ขึ้นมาร้อยบาทที่ เอส ซี บี เข้ามา ถือหุ้นนะครับ
อืมอืม
ก็เมียก็บังคับให้ขายครับตอนนั้นน่ะ
อืม
คือทะเลาะกันเมียบังคับให้ขายผมก็ไม่ขาย <laughs> ผมบอกว่าอีกนู่นน่ะอีกสามปีถึงขายอีกสามถึงห้าปีถึงมาว่ากันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาเห็นราคามัน มันขึ้นเยอะเขาก็เห็นตัวเลขมัน มันเยอะเขาก็แบบกลัวมันลงเขาก็แบบ อยากอยากให้เราขายช่วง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 นั้นแต่เราก็
อ่า
แบบเหมือนเหมือนกับว่าเรามี
มีเป้าหมายเลยนะ
ปณิธานเรามีเรามีเป้าหมายในใจของเราแล้วก็คือเราเราจะไม่ วอกแวกเราจะไม่อะไรครับครับ
อืมอืม ตอนนี้โป้งมีถือถือเหรียญอะไรอีกนะนอกจาก Bitkub มี Ethereum กับ Cardano เนาะกับ ADA
มี ครับมี Ethereum ครับแล้วก็ ADA ครับถ้าถ้าเป็นของไอ้ที่อยู่ในคริปโตที่อยู่ในในใน Bitkub อะครับครับ
อ๋อโอเคก็คือตอนนี้ที่โป้งซื้อคือก็ก็ซื้อลงเออก็คือเอ่อมีแค่
ครับ
exchange เดียวที่ที่ซื้อที่ใช้ exchange นั้นซื้อคือตัว Bitkub อย่างเดียวเนาะไม่ได้ ยังไม่ได้ลงพวก Binance หรือว่าตัว คริปโต ดอท คอม หรือ KuCoin อะไรพวกนี้นะ
อย่างครับมีถ้าเอาไปลงทุนก็จะมีแค่ ทำเป็น stable coin กินดอกพวก
อ่า
อ่าอัง Anchor Protocol
Anchor Protocol อ่า
อ่า Anchor Protocol ตัว .com แค่นั้นครับ
อืม
คือลอง อ่า ถ่ายเงินออกไป ลองทดสอบดูเฉยๆครับว่ามัน
มันออก
ได้
ได้เงินจริงหรือเปล่าแต่ว่าโดยโดยหลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขายจำนวนหลักๆที่ที่ถืออยู่ในพอร์ตอยู่นะ
ได้จริง เปล่า ครับในในพอร์ตหลักๆก็ยังอยู่ในใน ใน Bitkub อยู่ครับ
อืม แล้วแล้วทุกวันนี้โป้งยังติดตามฟังคุณท็อปจิรายุสอยู่ไหมครับ
ครับ
ทิศทางของตัว
ก็ยังก็
Bitkub อะไรเอ่อของตัว KUB ของเขาเนี่ย
ก็ก็ยังฟังอยู่ครับแก
อืม
แกก็เป็นคน นิสัยเป็นแบบมีความมุ่งมั่นแล้วก็ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วก็อืม
อืม
ก็ทำงานหนักอะครับทำงานหนักแต่ก็เราก็ต้องรู้ด้วยว่าแบบ คือเพื่อนๆบางคนเข้ามาบางที เข้ามาแล้วแบบบางทีก็อาจจะไม่ถูกใจแบบบางทีเข้ามาตอนช่วงมันติดดอยบ้างอะไรบ้างมันก็ต้อง ผมว่ามันมัน มันต้องใช้เวลาอะครับมันต้องใช้เวลา
อืม
มันต้องใช้เวลาอาจจะอีกสามปี ถึงห้าปีอย่างเงี้ยครับมันก็ ต้องรอมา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 ดู
ต้องต้องต้องรอได้เนอะไม่ใช่เข้ามาแบบวันสองวันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
เอ่อใจใจมันพุ่งเลยก็อาจจะอาจจะไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยในในหลักการลงทุน
ครับ
เอ่อทั่วไปเนี่ยคนที่คนที่เป็นเอ่อ ผู้แนะนำการลงทุนส่วนใหญ่ก็จะแนะนำประมาณห้าปี เอ่อในเวลาเราถือสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะหุ้นหรืออสังหาหรือทองคำอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป็นหลักการ ที่ เอ่อเท่าที่ฟังจากเพื่อนที่เขาเป็นนักวางแผนการลงทุนนะนะเขาบอกว่าถือเวลาจะถือสินทรัพย์อะไรสักอย่างเราต้องรอได้อย่างน้อยก็คือประมาณห้าปีมันถึงจะได้ผลตอบแทนที่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ
ครับ
อันนี้เห็นโป้งบอกว่าเคยลงทุนใน Forex มาก่อนอันนี้มีเข้าแล้วก็ปัจจุบันนี้มาลงทุนในตัวคริปโตเนี่ยคิดว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันไหมระหว่าง Forex กับกับตัวคริปโตฮะ
เอ่อ ในส่วนส่วนตัวนะครับส่วนตัวเนี่ยก็คือ Forex มันมีความ มันมีโอกาสเอ่อ คือมันใช้ leverage ในการเทรดมันก็มีโอกาสที่จะล้างพอร์ตได้ ถึงแม้เราจะใช้ตัว อี เอ หรือหุ่นยนต์หรือบอทหรืออะไรพวกเนี้ยครับ เทรด
อ่า
ก็เราก็มันก็ต้องมีความกังวลบ้างแหละคนเรา
อืม
คือ ผมก็ไม่ได้ต้องการดอกเบี้ยเอ่อผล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 ตอบแทนต่อปีที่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 เยอะมากครับ
อ่า
แต่ก็ไม่ประสบความความความสำเร็จแต่พอมา อยู่ในโลกของคริปโตพวก Bitkub แต่ในในใน Binance เนี่ยผมยังไม่ค่อย ไม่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 ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ผมผมมองว่าคืออย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยคือมัน แค่แค่เราถือไว้แล้วมันไม่ล้างพอร์ตแค่เนี้ยผม ผมผมก็ถือว่ามันมันโอเคแล้วครับ
อืม
ถือถือไว้แล้วมันมันมันไม่ล้างพอร์ตแค่ว่าเราเราเราต้องดูพื้นฐานของเหรียญ ให้ให้ให้ ให้มันดีแล้วเราก็ นี่แหละความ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 แตกต่างที่ผม ตัดสินใจโยกโยกเงินจาก Forex มา ลงคริปโตอะครับก็คือตรงนี้เลยก็คือตรงที่เงินเงินมันไม่หาย
อืม อืม
แต่ว่ามันอาจจะดอดาวค่อนข้างสูงบ้างเป็นเป็นบางทีแต่อย่างน้อยเงินเงินมันก็ไม่หายครับ
อืม อ่าคือ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างในอย่างใน Forex ผมก็เคยทนดอดาวมา มาได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ไม่ได้มีแบบ มัน มันอย่างอย่างคริปโตแต่มัน ผมว่ามันคืออย่างน้อยมันก็ไม่ไม่ล้างพอร์ตแหละเอาแค่นี้แหละ
อืม เพราะเราไม่ได้เอ่อ
ครับ
เราเราเราก็คือ ซื้อที่เป็น spot market นะแล้วก็ถือยาว เลยไง
ครับ ครับ
ก็ โอเค อ่า แล้วตอนนี้โป้งมองเหรียญอื่นๆอีกอีกไหมครับตอนเนี้ยเอ่อนอกจาก Ethereum Cardano กับกับครับมีมีกำลังมองที่จะลงทุนเหรียญไหนเพิ่มไหมในตลาดคริปโต
ตอนนี้ยังยังเลยครับเดี๋ยวรอรอสงครามก่อน
อืม เอาเราสงครามสงบก่อน
<laughs> สงครามสงบก่อนครับ
เออแต่ว่าอ่า
คือ มัน อืมครับ
หาโป้งต่อเลย
มัน เรารอเหตุการณ์ให้มันแบบเข้าสู่โหมดปกปกติก่อนดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้มันสงครามมันไอ้นี่อยู่มันก็คง
อืม
สวิง น่าน่าจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงหรืออาจจะลงเยอะกว่านี้ก็ได้ คิดว่า
อืม
ส่วนตัวนะครับครับ
อืมก็เก็บก็เก็บเป็น stable coin รอไว้ก่อนนะนะเดี๋ยวถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ค่อยลงต่ออย่างที่
ครับ
ผมก็มีคุยกับโป้งไปก่อนหน้าเนี่ยก็ได้คุยกันแนะลองแนะนำโป้งดูว่ามีมีที่ไหนบ้างถ้าอยากจะฝาก stable coin แล้ว เอ่อมันมันน่าจะให้ ผลตอบแทนที่ที่ดีนะครับก็มีหลายที่นะแต่อย่างที่ผมบอกคือเอ่อเวลาฝากตัว stable coin เนี่ยไม่ควรจะไปฝากในแพลตฟอร์ม ไป all in ในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งทั้งหมดเลยนะควรจะ กระจายไปที่ต่างๆด้วยนะเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าอย่างตัว DeFi เองเนี่ยมันไม่มี customer service นะมันก็เวลาหายก็อาจจะหายทั้งหมดเลยก็ได้นะแต่ว่าอย่าง Anchor Protocol เองเนี่ยดูจาก ดูจากทีมงานจากอะไรเขาเนี่ยก็ก็มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งอยู่แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยก็ควรจะกระจายไปที่อื่นๆด้วยนะที่โป้งทำก็ผมว่าโอเคเลย เพราะว่า ผลตอบแทนที่ได้มาจากการลง KUB เนี่ยก็ประมาณ สิบ เอ็กซ์ เลยเท่าที่ดูในช่วงเวลาที่ซื้อตอน ปีประมาณช่วงกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ สิบ เอ็กซ์ เลยนะก็ผมคุยกับโป้งเนี่ยก็ถือว่า ได้ผลตอบแทนได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ถ้าเอา convert ไปซื้อ Bitcoin ตอนนี้ก็น่าจะได้เกือบ หลักเกือบสิบ Bitcoin ได้เลยนะ โอเคโป้งมีมีอะไรอยากจะฝากไหมสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาในตลาดคริปโต เอ่อหรือเพิ่งจะศึกษาตลาดคริปโตเนี่ยเพราะว่าผมว่าเส้นทางคนที่เข้ามาตลาดคริปโตเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบางคนอาจจะเข้ามาจากเหรียญที่เป็น meme coin ก่อนนะอย่างเช่น Dogecoin Shiba Coin บางคนอาจจะเข้ามาเล่นผ่านการ Play to Earn เล่นเกมก่อนบางคนอาจจะเข้ามาแบบโป้งเนี่ยก็คือแฟนแนะนำเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาศึกษาทีหลังเนี่ย นี่โป้งมีมีอะไรอยากจะฝากไหมสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มลงทุนในตลาดคริปโตครับ
ครับ ก็เข้ามาก็อันดับแรกเลยคือคิดว่า
อืม
เราต้องศึกษา พื้นฐานของเหรียญแต่ละเหรียญให้ดีก่อนนะครับ
อืม
แล้วแล้วก็มันก็แล้วแต่สไตล์ของคนเนาะแต่ผมว่ามัน เอ่อ มันคริปโตมัน ผมมองว่าถ้า เอ่อ ถ้าแบบว่าจะได้กำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันมันต้องระยะยาวอะครับคือ ระยะสั้นเนี่ยมันผมว่ามันมันอาจจะฟุกก็ได้ มัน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 ต้องแบบทนทนถือให้ได้แบบ ระยะยาวหน่อย สามถึงห้าปีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เข้ามาแบบ เอ่อ ตามกระแสแล้วแบบไป ลงเหรียญตามเขาแบบเนี้ยแล้วพอเหรียญมันลงมากๆก็ตกใจแบบเนี้ยมันก็ ไม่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 ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ก็คือ ศึกษาพื้นฐานของเหรียญให้ให้ ให้ดีก่อนแล้วก็ให้แบบให้เราเข้าใจในตัวพื้นฐานของเหรียญนะครับแล้วเราก็จะ มั่นมั่นใจ ว่าเรา ว่าเรา เอ่อจะถือมันได้ในระยะยาวครับเราต้อง มั่นใจแล้วก็ศึกษา ก็คือต้องศึกษาให้มันดีๆอะครับไม่ใช่เข้ามาว่า ตัวนี้มันได้เยอะเห็นเขาบอกว่าได้เยอะได้เยอะก็ไปซื้อตามเขาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ครับ อืมครับผม
ดีเลยผมว่านี่เป็น mindset ในการลงทุนจริงๆในระยะยาวนะ ก็ อย่างที่โป้งบอกก็ควรจะมองระยะยาวนะส่วนตัวผมเองในตลาดคริปโตเนี่ยผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยมันควรจะถามว่ายาวแค่ไหนผมคิดว่าดู Bitcoin Cycle เป็นหลักแล้วกันก็คือ Bitcoin มี halving ทุกๆสี่ปีดังนั้นผมคิดว่าระยะยาวก็ควรจะประมาณสี่ สี่ปีห้าปีอย่างเงี้ยก็ ก็ก็เราต้องรอได้ประมาณเนี่ยสี่ถึงห้าปีถ้าเราจะมาลงทุนในตลาดคริปโตนะเพราะมันเพราะตอนนี้ตลาดคริปโตเองมันก็ขึ้นลงกับตัว Bitcoin นะแล้วตัว Bitcoin เองเนี่ย supply มันก็ลดลงทุกๆสี่ปีนะ แต่ใครชอบเทรดใครที่ชอบเทรดเนี่ยผมคิดว่า ก็ควรจะแบ่งพอร์ตให้ชัดเจนเลยว่าพอร์ตเนี้เป็นพอร์ตเทรดพอร์ตนี้เป็นพอร์ต ลงทุนยาวนะเทรดเองเนี่ยมันก็มีเทรดทั้ง Spot Market Future Market Future Market เรียกว่า rate อะไรเงี้ย ก็ก็อาจจะแยกพอร์ตย่อยไปอีกแบบหนึ่งนะมันก็มันก็ลงไปใน detail อีกอีกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆเลยก็เอ่อถ้าอยากจะ ลงทุนในระยะยาวอยากจะได้อยากจะถ้าอยากจะได้ return ที่ที่ ที่ผมคิดว่าสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยเนี่ยในในกำไรที่ได้มาคิดว่าการลงทุนระยะยาวน่าจะเป็น เป็นอะไรที่มีโอกาสได้ได้ผลตอบแทนได้ดีกว่าการเทรดนะส่วนตัวผมนะครับ โอเคผมวันนี้ผมน่าจะมีข้อมูลผมกับโป้งน่าจะมีข้อมูลมามาร่วม แชร์ให้ฟังกัน เอ่อเท่านี้ครับ โป้งโป้งมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ โอเคงั้นถ้าไม่มีแล้ววันนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องนะโป้งเองก็ไม่อยากเปิดกล้องนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเห็นหน้าเดี๋ยวญาติจะ ญาติจะเยอะขึ้นนะครับ <laughs> เหมือนถูกลอตเตอรี่เพราะว่าเข้าซื้อถูกจังหวะพอดี นะ ก็สำหรับวันนี้ผมกับโป้งคงลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะชวนเพื่อนๆที่อยู่ในที่มาลงทุนในคริปโตเนี่ยมาร่วมคุยกันอีกที หนึ่งนะครับมาร่วมแชร์ประสบการณ์การลงทุนในคริปโตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมกับโป้งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ